สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปุ้มจะมาสอนทำเมนูของหวานในแบบ clean ที่ทานแล้วไม่อ้วนนะคะ โดยในวันนี้ค่ะจะมานำเสนอเมนูที่ชื่อว่า mugcake หรือว่าเค้กถ้วยนั่นเอง ก็เมนูนี้นะคะสามารถทำได้ง่ายมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องใช้เตาอบค่ะ เพียงแค่ใช้ไมโครเวฟนั่นเอง เด็กหอก็สามารถทำได้นะคะ เราไปดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะตอกไข่ก่อน เราใช้ไข่4ฟองนะคะ โดยเราจะเอาแค่เฉพาะไข่ขาวค่ะ เดี๋ยวเราจะแยกไข่แดงออก
사자처럼 맴돌다 기회를 노려 내 맘 뺏은 너. 아, 넌 달라진 게 없어 여전해.
เสร็จแล้วนะคะ เรามาส่วนผสมผสมกันเลยดีกว่า อันแรกหนึ่งคือข้าวโอ๊ตเราตักแบ่งออกมาแล้ว ก็จะใช้อยู่ที่ 5 ช้อนโต๊ะนะคะ จะเป็นช้อนโต๊ะแบบนี้ 5 ช้อนโต๊ะ นี่เทลงไป แล้วก็ต่อไปนะคะ เป็นผงโกโก้ 5 ช้อนโต๊ะเหมือนกัน ค่ะ แล้วก็กรีกโยเกิร์ตค่ะ กรีกโยเกิร์ตก็ 5 ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นวานิลาผงค่ะ หรือว่าใครที่มีแป้งมะพร้าวเนี่ยก็ใช้แป้งมะพร้าวได้ มันก็จะอ้วนน้อยลงกว่าเดิม วานิลาผงใช้แค่ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่มากไม่ได้นะคะ เดี๋ยว มันจะดับกลิ่นโกโก้ ค่ะ แล้วก็อย่างต่อไปเป็นผงฟูค่ะ ใส่ลงไปนิดนึง ให้มันแบบฟูสวยตอนเราเวฟนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ แค่นี้เดียวพอเนอะเดี๋ยวเค็ม แค่นี้ แล้วเราก็จะมา คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน พอคนจนทุกอย่างมันเข้าผสมกันเป็นเนื้อเดียวแล้วนะคะ เราก็เอาภาชนะที่เราจะใส่เจ้า mugcake เนี่ยมานะคะ เป็นแก้วที่สามารถเข้าไมโครเวฟได้ แล้วเราก็ ฉีดน้ำมันมะกอกค่ะ ฉีดที่ถ้วยเลย นี้นะคะ แล้วเราก็ ตัก ส่วนผสมที่เราคนนะคะ ใส่ลงไป ค่ะ และเดี๋ยวเราเอาเข้าไมโครเวฟค่ะประมาณ 3 นาที แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคัพเค้กเราจะออกมาเป็นยังไง ค่ะ ตอนนี้ก็ได้ mugcake ของเราแล้วนะคะ แล้ว ต่อไปเราก็จะมา ตกแต่งนิดนึง นะคะ แล้วก็โรยหน้าด้วย chocolate ชีสใครที่ชอบเพิ่มความหวานนะคะ อาจจะใส่ น้ำผึ้งลงไป แค่นี้ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ mugcake ของเราสูตรแบบ clean ๆค่ะ ก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยนะคะ ก็ สามารถเอาไปทำต่อได้ที่บ้านกันนะคะ ขอบคุณค่ะ